ก็แผนการใช้เงินของเรานะคะ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพฟาร์มแล้วก็ขยายกำลังการผลิตนะคะ ซึ่งซึ่งตอนนี้เงินในส่วนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ในส่วนที่สองที่เป็นในเรื่องของเป็นเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็คืนเงินกู้ธนาคารบางส่วนเนี่ยสิบห้า ล้าน อันนี้ก็ใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาข้อหนึ่งเนี่ยเราเหตุผลที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือเรามีแผนที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพฟาร์มอยู่ในส่วนของ คิว สาม แล้วก็ คิว สี่ ถัดไปนะคะ โดยรวมปี หกเจ็ด เลยละกันนะคะ ของสำหรับ CFARM เนี่ยก็จะยังมีผลประกอบการที่เป็นตัว กำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด หลัก ก็ยังยังยังคงมีผลกำไรอยู่นะคะ ซึ่งซึ่งก็จะใกล้เคียงเดิมกับปีที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ากำลังการผลิตของเราเนี่ยก็ยังมีมีเท่าเดิมอยู่ นะคะ ซึ่งจะต้องจะต้องรอในส่วนของการขยายฟาร์มในของอนาคตเนี่ยจะทำให้มีการผลผลกำไรเนี่ยกับกับเพิ่มมากขึ้น ก็คือในในปีสองในปี หกเจ็ด เนี้ยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงครึ่งปีเนี่ยเอ่อ performance ในส่วนของ operating ของเราเนี่ยดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ เราเลี้ยงน้ำหนักได้มากขึ้นนะคะ เราเลี้ยงตัว เอฟ ซี อาร์ ซึ่งเป็นอัตราการแลกเนื้อเนี่ย ได้ได้ดีขึ้น แล้วก็เปอร์เซ็นต์เลี้ยงรอดเนี่ยเราได้มากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ ณ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์เลี้ยงรอดของเราเนี่ยเรามีเป้าอยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็ทำได้เกินเป้าไปแล้ว ถ้ากำลังการผลิตยังยังคงที่อยู่ในระดับนี้ สิ่งที่เราจะทำให้มันดีขึ้นได้เนี่ยก็คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลี้ยงรอดกับน้ำหนัก ซึ่งซึ่งเราได้ทำไปแล้วค่ะ ในส่วนของ cost นะคะ ในในตัวของก็จะไปกลับไปในเรื่องของการเงินลงทุนนะคะ แล้วก็จะนำไป ทำเป็นตัวโซลาร์ฟาร์มเพื่อที่จะลด cost ในส่วนของค่าไฟฟ้า แล้วก็เรื่องคน นะคะ ที่เราจะนำระบบเข้ามา จัดการเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้จำนวนคนต่อต่อเล้าที่เลี้ยงเนี่ยลดน้อยลง เป้าของปี หกเจ็ด เนี่ยจะยังเท่าเดิมอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ขยาย เล้าหรือหรือฟาร์มเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาโควต้ากับคู่สัญญา ซึ่งก็จะต้องเรียนว่าเราจะต้องได้โควต้าจากคู่สัญญาก่อน เราถึงจะมีการขยายเล้าเพิ่มหรือสร้างฟาร์มเพิ่มนะคะ แล้วก็ถ้าตามแผนที่วางเอาไว้เนี่ยในส่วนของปี หกแปด หกเก้า เนี่ยเราก็จะมีกำลังการผลิตเพิ่มมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านตัว ก็ตอนนี้นะคะทาง CFARM เนี่ยมีการศึกษานะคะธุรกิจปศุสัตว์ใหม่ ต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ไก่ณปัจจุบันนี้กับณก่อนหน้านี้มันมันมันได้เปลี่ยนไปนะคะซึ่งซึ่งทาง CFARM เนี่ยได้มองเห็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ที่จะเป็น benefit ต่อบริษัทเนี่ย แล้วก็มีการตอนนี้อยู่อยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้อยู่นะคะแล้วก็ในรายละเอียดในเรื่องของว่าจะเป็นปศุสัตว์อะไรเนี่ยจะจะมีการแถลงข่าวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อยากจะฝากถึงนักลงทุนนะคะว่า แม้ว่า ตอนนี้นะคะราคาหุ้นก็จะยังทรงๆตัวอยู่นะคะแต่ว่า เราเนี่ยก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะซึ่งเราเนี่ยมีแผนในอนาคตรองรองรับไว้อยู่แล้วนะคะทั้งตัวไก่แล้วก็ตัวปศุสัตว์อื่นนะคะที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตไปอย่างก้าวกระโดด นะคะ ก็ขอฝากนักลงทุนไว้ด้วยนะคะสำหรับ CFARM ค่ะขอบคุณค่ะ